เดอะกันเนอร์สเข้าวินตามโผเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฟันธงคอร์เนอร์คิกบิ๊กแมตช์ศึกลอนดอนดาร์บี้ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดรังเอมิเรตส์สเตเดียมถล่มสิงห์บลูส์เชลซีไม่ไว้หน้า 5-0 ตามคาดครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเมื่อคืนมีคิวเตะบิ๊กแมตช์1คู่ด้วยกันครับโดยเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้ระหว่างทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลที่หวัง 3 แต้มสำคัญและกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการลุ้นแชมป์เปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่กำลังลุ้นพื้นที่ยุโรปทั้งถ้วยยูโรปาลีกและอย่างน้อยก็ต้องคอนเฟอเรนซ์ลีกให้ได้เหมือนกันครับคู่นี้นัดแรกเจอกันมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกัน 2-2 นะครับมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลจัดทัพแบบโหดชัดจัดเต็มเพื่อทวงบัลลังก์จ่าฝูงขึ้นมาให้ได้วางทีเด็ดส่งบูกาโยซาก้ามาตินโอเดกาและก็เลอันโดรทรัสซาลงเชื่อมเกมรุกให้กับศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างไคแฮเวตส์ ฝั่งมาริโอโปเชติโนกุนซือชาวอาร์เจนตินของสิงห์บลูส์เชลซีเพิ่งจะอกหักตกรอบรองชนะเลิศถ้วย FA คัพอังกฤษโดยพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่ามา 0-1 ยังคงต้องปวดเสียนเวียนเกล้าจากการขาดกำลังหลักอย่างโคลพาลเมอร์ที่มีอาการป่วยมาตั้งแต่เกมที่เจอกับแมนซิตี้นะครับโดยหน้าเป้าก็เปลี่ยนมาใช้บริการของนิโคลัสแจ็กสันที่เพิ่งจะทำขายหน้าขายตาจากพฤติกรรมแย่งยิงลูกจุดโทษลงทำเกมรุกร่วมกับโนนี่มาดูเอเก้คอนเนอร์กาลาเกอร์และก็มิโคลายมูดริสส่วนเจ้าถิ่นอาร์เซนอลครับนัดนี้มาดีเหลือเกินตั้งแต่ต้นเกมนะครับเลอันโดรทรอสซาได้ประตูนำร่องก่อนครับ 1-0 ตั้งแต่ 4 นาทีแรกก่อนที่ครึ่งหลังเบนไวท์กับไคฮาเวสครับจะซัดกันอีกคนละ 2 เม็ดโดยไวท์ทำประตูในนาทีที่ 52 กับ 70 ขณะที่ฮาเวสยิงไปในนาที 57 และ 65 ครับสรุปผลตามที่กูรูฟันธงคอร์เนอร์คิกบิ๊กแมตช์ศึกลอนดอนดาร์บี้ไปเมื่อวานครับให้เดอะกันเนอร์สอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มสิงห์บลูเชลซีไปสบายเท้า 5-0 ตอกย้ำสถิติในการเจอกันมาของศึกลอนดอนดาร์บี้ 9 นัดหลังสุดในทุกถ้วยทุกรายการอาร์เซนอลชนะถึง 6 นัดเสมอ 2 และเชลซีชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง อาร์เซนอลครับทวงบัลลังก์จ่าฝูงคืนได้สำเร็จครับเก็บไปแล้ว 77 คะแนนแซงหน้าหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งหล่นมาอยู่อันดับที่ 2 และแข่งน้อยกว่า 1 นัดอยู่ 3 แต้มถ้าทีมหงแดงเกิดชนะแต้มจะกลับมาเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียอาร์เซนอลเวลานี้ยังคงดีกว่าเยอะครับส่วนอันดับที่ 3 ก็คือแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 32 นัดมี 73 แต้มตามหลังทีมปืนใหญ่อยู่ 4 แต้มด้วยกันถ้าแมนซิตี้ชนะรวดในเกมที่เหลือของฤดูกาลนี้โอกาสที่แมนซิตี้จะกลับมาเป็นตาอยู่แซงเข้าป้ายวินป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้อีกหนึ่งสมัยก็มีความเป็นไปได้สูง ส่วนเชลซีครับพอแพ้ก็ยังคงรั้งอยู่อันดับที่ 9 ตามเดิมมี 47 แต้มต่อไป คืนนี้พรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ครับมีคิวเตะช่วงดึกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้วันเดียว 4 คู่ หมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สทีมอันดับ 11 จะเปิดบ้านเจอกับอันดับ 13 อย่างบอร์นมัธผมเทให้ไปทางฝั่งของเจ้าบ้านวูฟแฮมตันน่าจะชนะอย่างน้อย 1 ลูกครับ ขณะที่ The Eagles หรือว่าทีมปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสทีมอันดับ 14 ของตาราง เจอกับทีมอันดับ 6 อย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่นี้แกนโลกเอ็นเอียงมาทางฝั่งของทีมเยือนยาวๆไปครับ ส่วนทีมอันดับ 7 ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผลงานดีนัดเดียวเสียไปอีก 3 นัด แต่คืนนี้กลับมาเล่นในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยอันดับ 20 ขอแค่เอริกเทนฮากอย่าจัดตัวผู้เล่นส่งมาลงสนามแบบมั่วๆ แบบส่งเดชนะครับ ก็น่าจะเก็บ 3 แต้มได้อยู่แล้ว แต่ความที่ได้เปรียบถึง 2 ช่วงเสาไฟ โอกาสชนะมันแน่อยู่แล้วครับ แต่พอจะดีคำพอดีคำหรือเปล่า อันนี้ต้องรอลุ้นกันยาวๆต่อไปนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะบ๊วยติดคอก็เป็นได้ และฟันธงคอร์เนอร์คิกบิ๊กแมตช์คืนนี้ครับ เป็นเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันจะเปิดรังกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปเหนือกว่าทุกขุมกำลังครับถึง 1 ช่วงเสาไฟครึ่ง เป้าหมายทีมเยือนคือต้องชนะให้ได้มากๆเท่านั้น บอกเลยคืนนี้เชียร์หงส์ลงนอนกันสบายๆครับ แถมให้สั้นๆครับกับฟุตบอลลีกรองลงมาอย่างเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่ากำลังขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นในช่วงท้ายฤดูกาลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมที่มีคนไทยเป็นเจ้าของ เปิด King Power Stadium ครับถล่มนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันไปอย่างไม่ไว้หน้า 5-0 เกมนี้อิซาฮากูฟาตาวู ปีกดาวรุ่งทีมชาติกาหน้าเหมาแฮตทริกคนเดียว 3 ประตู บวกกับวิลฟรีดเอ็นดิดีและเจมี่วาร์ดี้อีกคนละ 1 ลูก เลสเตอร์ขยับแต้มจากฝูงนำไปเป็น 94 คะแนนจาก 44 นัด โดยทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างยุงทองลีดส์ยูไนเต็ด 4 แต้ม และนำม้าขาวอิปสวิชทาวน์อันดับ 3 ซึ่งแข่งน้อยกว่า 1 นัดไปเป็น 5 แต้มแล้ว แต่ทีมม้าขาวแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับ จาก 2 เกมที่เหลือของฤดูกาลนี้ ขอเพียงแค่เลสเตอร์ชนะอีกนัดเดียว ก็จะเป็นการการันตีการได้เลื่อนชั้น กลับคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าได้สำเร็จอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ ทั้ง 2 ลีกใครจะเข้าป้ายแชมป์เป็น the winner ในฤดูกาลนี้ ทีมใดจะคว้าโควต้าถ้วยสโมสรของยุโรป และทีมใดเป็น 3 ทีมที่ต้องตกชั้น ลงสู่ลีกรองลงไป ก็ต้องลุ้นกันไปยาวๆนะครับในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับ V9 News ข่าวจริงชัดเจน